เอ เอฟ ซี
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 เอฟ สี่ restage ครับ
เอ เอฟ สี่ เนี่ยนะ
เอ เอฟ ห้า มั้ง
เอ เอฟ สี่ พี่โจ้พี่นัทใครวะ
มันนานจนจำไม่ได้เลยเหรอ
ยังมีแฟนคลับอยู่แล้ว เอ เอฟ สี่ เนี่ย เอ เอฟ หก เปล่า
เอ เอฟ เจ็ด เหรอ
ทำอะไรเป็นหรือยังเนี่ยยังเด็กอยู่เลย
พูดถึง concert Extreme Army อะเหรอ
Extreme Army ก็ไม่พูดได้ไหม
พูดแล้วเครียดค่ะ
แต่งชุดปล่อยพลังโหนสลิง
จะเอาชุดใน concert ครั้งนั้นมาให้ใส่อีกเหรอคะ ฝันไปเถอะค่ะ
ทำได้ยังไง
หนึ่งในความทรงจำตลอดชีวิต
อย่าไปจำมันเลยดีกว่าลืมลืมมันไป
เรามาจำ เอ เอฟ สี่ Restage ดีกว่า
ทำไมต้องมาดู เอ เอฟ สี่ Restage อะครับ เพราะ concert เนี้ยพวกคุณเป็นคนต้องการมันและทำให้มันเกิดขึ้น
ทีเด็ดของผมนะฮะโหเยอะแยะฮะเริ่มไม่ถูก
อยากให้ผมเต้นไหมครับ
โอ้ย
ก็มันยังได้อีกได้อีกรักเธอได้ตั้งเยอะ
ยังไม่รู้อีกยังไม่รู้ตัวอุ๊ยโอ้โหเข่าเขินไม่เหมือนเดิมแล้ว
ผมอาจจะไม่ใส่เสื้อก็ได้
ถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
คราวนี้อาจจะเปียกน้ำไม่ใส่เสื้อเลยก็ได้
โอ้เลิศมาก
คิดว่าแพงไม่กล้าเหรอ
เอ๊ะขายอะไรกันแน่ <laughs> เอ เอฟ สี่ Restage แล้วเจอกัน
เอ เอฟ หนึ่ง สอง สาม แก่อะอุ๊ย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทมารีฟรานซ์บอนดี้ไลน์นมเปรี้ยวเมจิไพเกน